วันก่อนเนี่ยมทหนึ่งเพิ่งลงไปในพื้นที่
ค่ะ
นะแล้วก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะบอกว่าประทับใจอะไรลงไปในพื้นที่ภาคใต้ เห็นไมตรีระหว่างพี่น้องไทยพุทธแล้วก็ไทยมุสลิม
ในเขต
อันนี้ชัดเจนมากนะ
ค่ะ
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในรายละเอียดเวลาลงมาในในในสามในเขตพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้พื้นที่ภายใต้ การความรับผิดชอบของกองทัพภาคที่สี่หรือสอบตเนี่ย เราก็จะเห็นวิถีชีวิตชาวบ้านน่ารักจะตายผมเห็นกับกับตามาเลยเนี่ย เห็นจนเรียกว่า เห็นแล้วมันจุกอกเลยนะเช่น พี่น้องมุสลิม นวดให้พระสงฆ์อย่างนี้เป็นต้นในในในโรงพยาบาล แพทย์แผนไทยน่ารักนั่งอยู่ด้วยกันนะครับ พี่น้องชาวไทยพุทธพี่น้องชาวมุสลิม ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไปด้วยกันนะครับไปทำภารกิจต่างๆด้วยกันจริงๆมันมีมันมีแนวทางที่เขา ก็แสดงให้เราเห็นว่า อยู่ด้วยกันได้อย่างอย่างอย่างดี
อันนี้เสียงสะท้อนจากมทหนึ่งนะซึ่งเพิ่งลงไปที่ ยะลามา
ยะลาค่ะ
นะ